สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผมได้นะครับหยิบยืมเครื่องจากบริษัทนะครับ ViewSonic นำเครื่องนะครับโปรเจคเตอร์รุ่นนะครับ ViewSonic X หนึ่งร้อย นะครับ สี่ เค UHD LED ตัวนี้นะครับ สวยๆ งามๆ มาจับคู่กับเครื่องเล่นนะครับ Media Player นะครับ นี่แล้ว เครื่องสวยงามมากๆนะครับผมตัวนี้เป็น LED นะครับความสว่างอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ลูเมนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เปิดไฟทำการรีวิวอยู่นะครับผม นะครับบนโรงภาพยนตร์ในบ้านกับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผม สู้แสงไฟได้สบายๆนะครับนี่ นะครับห้องห้องสว่างแบบนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะปิดไฟให้รับชมกันนะครับ ว่าสีสันสวยงามขนาดไหน นี่เลย บอกเลยว่าว้าวนะครับผม ตัวเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับ ระยะฉายนะครับผมสบายมากเลยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่มีห้องจำกัดนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ เหมือนระยะฉายหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับผม วางระยะฉายไว้ที่ สี่ เมตร ได้จอ สี่ เมตรนะครับ ดูสีสันนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ LED สี่ เค ตัวนี้นะครับผม ViewSonic X หนึ่งร้อย สี่ เค UHD LED นะครับ ความสว่าง สองพันเก้าร้อย ลูเมนนะครับ ค่า Contrast ถึง สาม ล้านต่อ หนึ่ง นะครับ สนใจสั่งซื้อ นะครับ สินค้าจากทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่นะครับผม หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สุดคุ้มแน่นอนนะครับ กับโปรเจคเตอร์ home cinema ตัวนี้นะครับผม เป็น LED นะครับ อายุหลอดยาวๆถึง สามหมื่น ชั่วโมงกันเลยนะครับผม เปิดแทนทีวีกันได้เลย ที่สำคัญนะครับ พัดลม เสียงเบามากแทบไม่ได้ยินเลยนะครับ และมีลำโพงในตัวนะครับ เสียงดีมากๆเลยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ชมภาพยนตร์จอใหญ่ๆนะครับผม นะฮะจอที่รีวิวอยู่นี้เป็นจอ สี่ เมตร scope ราคา สองพันห้าร้อย บาท มิวสิกวิดีโอนี้เป็นมิวสิกวิดีโอ สิบหกต่อเก้า นะครับผม แต่เราใช้ซอฟต์แวร์ในตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับทำสัดส่วน สอง สาม ห้า ต่อ หนึ่ง หรือสัดส่วน scope นะครับผม แล้วโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ก็เป็น Android ในตัวนะครับผมสามารถดู YouTube ดูหนังออนไลน์ได้เลยนะครับ ดูสีสันสวยงามนะครับผมเป็น เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ กับสินค้า ViewSonic X หนึ่งร้อย สี่ เค UHD นะครับ LED รุ่นนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้ชมอีกขอบหนึ่งนะครับ กับตัวเครื่องสวยๆนะครับ สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้าเรามีพร้อมจัดส่งนะครับ และทางร้านก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ViewSonic นะครับ นะฮะที่ให้ทางร้านของเรานะครับ หยิบยืมเครื่อง demo มาทำการรีวิวในครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ